สวัสดีครับ ผมบอสหมอเอกนะครับ ดรฐานานนท์หิรัญชัยวันใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์นะครับผมเป็นในส่วนของประธาน iMAB นะครับผม
พันตำรวจโทนายแพทย์ศักดาชาญวณิชยไทยครับ เป็นที่ปรึกษาของ The Icon Group ใน iMAB
เภสัชกรหญิงนันทวดีพิทยาพิบูลพงศ์ค่ะ เป็นที่ปรึกษาทางด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ
iMAB เนี่ยย่อมาจาก Icon Medical Advisory Board นะครับผมเป็นที่ปรึกษาทางการแพทย์นะครับผมของที่ The Icon Group นะครับผมดังนั้นทุกๆคนนะครับผมได้มีโอกาสได้ทานสินค้าที่มีคุณภาพผ่านงานวิจัยนะครับผมและตรวจสอบนะครับทางด้านการแพทย์มาเป็นอย่างที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของสินค้าของที่ The Icon Group เนี่ยทุกๆท่านนะครับผมน่าจะเคยนะครับผมได้ทานในส่วนของตัว Boom Gluta Shot นะครับผมเป็นรางวัล Hello Beauty Award ปี 2021 นั่นเอง นอกจากนี้นะครับในปี 2022 รางวัล Hello Beauty Award ก็ได้เพิ่มสินค้าที่เราได้รับรางวัลนั่นก็คือในส่วนของ Boom d n a c และ Boom Gogo Plus นั่นเองนะครับผมอีกหนึ่งรางวัลนะครับผม Lip Beauty Award ในปี 2022 กับสินค้า Boom d n a c นอกจากนั้นนะครับผมเรายังมีในส่วนของรางวัล FIR Technology ตัวนี้เป็นนวัตกรรมเหรียญเงินระดับนานาชาติจากประเทศเกาหลีใต้เลยครับ
ครับ FIR เป็นเรื่องใหม่นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ถ้าอธิบายให้เราเข้าใจง่าย ๆ คือในร่างกายของมนุษย์นะครับ ที่เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันจะมีคลื่นที่มีการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา FIR เป็นคลื่นนะครับแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีการสั่นสะเทือนเนี่ยใกล้เคียงกับเซลล์ของมนุษย์เรา พอเราเอากระบวนการของ FIR ครับมาจับกับตัวกลูตาไทโอนนะครับมันเลยทำให้ร่างกายเราเนี่ยครับมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น อันที่สองคือมันสั่นสะเทือนทำให้ตัวของกลูตาไทโอนเนี่ยมีการแตกตัวนะครับเป็นโมเลกุลเล็กๆ แล้วก็ดูดซึมใช้ อันที่3ครับมันทำให้เส้นเลือดฝอยเราเนี่ยครับมีการยืดมีการขยายนะครับมีการทำให้สารอาหารต่างๆเนี่ยไปเลี้ยงถึงปลายประสาทไปถึงปลายผิวหนัง กระบวนการทั้งหมดเลยทำให้กระบวนการดูดซึมของกลูตาไทโอนเนี่ยดีกว่าท้องตลาดทั่วไปถึง 2.5 เท่าครับ
และนอกจากนั้นนะครับเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลในส่วนของ Finalist Nutra Ingredient USA Award ปี 2020 เป็นรางวัล Ingredient of the Year นะครับผม Waste Management นะครับผมในส่วนของ Finulen นั่นเอง
ก็ฟินูเลนก็จะเป็นสารสกัดนะคะที่มีเส้นใยอาหารหรือว่าไฟเบอร์นะคะของลูกซัดนะคะหรือว่า fenugreek ซึ่งไฟเบอร์ทั้งสองชนิดนี้ค่ะจะมีคุณสมบัติที่ดีมากๆนะคะในการที่ทำให้เราอิ่มอย่าลืมนะคะว่าเวลาเรามีปัญหาเรื่องลดความอ้วนถูกไหมคะความหิวคือปัญหาของเรานะคะแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นไฟเบอร์เนี่ยเขาสามารถที่ดูดซับน้ำตาลเนี่ยให้เข้าสู่ร่างกายช้าลงการที่น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายช้าลงเนี่ยก็จะทำให้เหมือนเรามีโอกาสเผาผลาญเป็นพลังงานได้หมดไม่เหลือเป็นไขมันสะสมอันนี้คือคุณสมบัติของไฟเบอร์นะคะแต่ว่า สารสกัดของ fenugreek เนี่ยมีคุณสมบัติตรงที่ว่าเขามีเส้นใยอาหารทั้งที่ละลายน้ำและก็ไม่ละลายน้ำทีนี้คำว่าไม่ละลายน้ำคือจริงๆเขาเนี่ยดูดซับทำให้บวมคือทำให้ชุ่มชื้นมีมวลมากขึ้นก็หมายความว่ามันทำให้อิ่มแล้วก็ที่สำคัญเพิ่มมวลอุจจาระนะคะแล้วการที่มีเส้นใยอาหารที่ ละลายน้ำเนี่ยมันมีข้อดีนะคะตรงที่ว่ามันจะทำให้เกิดเป็นเจลการเกิดเป็นเจลเนี่ยจะช่วยดูดซับไขมันคอเลสเตอรอลสารพิษไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนะคะแล้วการที่เส้นใยอาหารที่ละลายน้ำเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอเอกคะก็คือว่าเขาเองเนี่ยเป็นเส้นใยอาหารพรีไบโอติกนะคะก็คือเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรียชนิดดีซึ่งแบคทีเรียชนิดดีเวลาย่อยแล้วเนี่ยนะคะเขาจะได้สารซึ่งช่วยทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงด้วย
ครับ ในยุคโควิดแบบนี้ด้วย
นะคะ ในยุคโควิดแบบนี้ค่ะไม่ใช่แค่ควบคุมน้ำหนักอย่างเดียวนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือด้วยความที่เป็นเจลก็จะทำให้ขับถ่ายคล่องขึ้นด้วย
ครับ และอีกหนึ่งรางวัลที่นะครับผมทุกท่านต้องรู้จักอย่างแน่นอนนะครับผม SOD France Melon นะครับผมใน Boom Collagen ที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะครับอันนี้คือได้รับมาถึง3รางวัลนะครับผม International Quality Award การันตีเลยนะครับผม
ถ้าเราพูดถึง SOD เนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ ผมบอกงี้แล้วกันว่าในร่างกายของมนุษย์ครับ เรามีอนุมูลอิสระเกิดขึ้นตลอดเวลาถูกไหมครับ SOD ครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง ถ้าเราแบ่งสารต้านอนุมูลอิสระออกง่ายๆ จะแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนที่เป็นเอนไซม์กับส่วนที่ไม่ใช่เอนไซม์ วิธีจัดการกับอนุมูลอิสระครับ 1. เขาจะจัดการโดยการทำลายอนุมูลอิสระ 2. จัดการโดยการไปให้อิเล็กตรอนกับอนุมูลอิสระนั้น อนุมูลอิสระนั้นก็จะไม่มีพิษ SOD มีความพิเศษครับ เพราะตัวเขาเป็นเอนไซม์เขาเลยไปทำลายอนุมูลอิสระเหล่านั้น แล้วทำให้กลายเป็นไฮโดรเจนแล้วก็น้ำซึ่งย้อนกลับคือไปทำลายสารพิษ แล้วก็มีประโยชน์กับเราด้วย มันเลยได้ประโยชน์ทั้งในแง่ทำลายอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของโรคเรื้อรังทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานไขมันความดันโรคหัวใจโรคปอดโรคไตโรคตับได้หมดเลย
ครับ
งั้น SOD จึงถือว่าเป็น super antioxidant ครับ
ครับผมอ่ะและนอกจากนั้นนะครับผมเรายังมีในส่วนของรางวัลนวัตกรรมเหรียญทองจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในส่วนของ Bioactivist สินค้าที่เรียกว่า Boom IC ใครเคยทาน Boom IC ขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห และต้องบอกเลยครับว่าในส่วนของ Bioactivist เนี่ย ได้รับการจดลิขสิทธิ์เป็นในส่วนของที่ The Icon Group เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยเลยครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยครับ
ค่ะ ก็ตัวของ Bioactivist นะคะเขาสกัดมาจากตัวของ เปลือกมะนาวสีเขียวนะคะ ซึ่งศัพท์เทคนิคเรียกว่า Citrus Bioflavonoid ฟังดูมันเหมือนพื้นพื้นใช่ไหมคะ แต่ว่าเขามีเทคโนโลยีนะคะ ในการที่จะทำให้ตัวของ Citrus Bioflavonoid เนี่ย เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่า Biorefinery ทำให้เขาเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงนะคะ ในการที่จะช่วยทำให้สารสำคัญดูดซึมได้ดีนะคะ และสารสำคัญที่เขาทำการทดลองเนี่ยเขาใช้กับลูทีนนะคะ ลูทีนเนี่ยจะเป็นสารต้านอิสระที่อยู่ที่เลนตาเราซึ่งอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็อยู่ที่จอประสาทตาที่อยู่ด้านหลัง เลนตาก็คือจะช่วยในการปรับโฟกัสนะคะ ส่วนตัวของจอรับภาพเนี่ยจะทำให้เราเห็นภาพคมชัดนะคะ เห็นสีแตกต่างกันนะคะ ไม่ดูพร่ามัว ตัวของ Bioactivist นะคะเขาจะช่วยทำให้ลูทีนเนี่ยมีประสิทธิภาพในการดูดซึมมากกว่าปกติถึง 7 เท่า นะคะ
ว้าว
และช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการเอาไปใช้นะคะได้ดีถึง 5 เท่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงปกป้องนะคะทั้งเลนตาของเราและจอประสาทตาทำให้ตาเราเนี่ยเห็นภาพโฟกัสชัดขึ้นนะคะภาพคมชัดมากขึ้น แล้วการมองแสงอะค่ะที่บางทีเห็นแสงวาบมาเนี่ยบางคนเนี่ยตามืดไปตั้งหลายนาทีใช่ไหมอันนี้เห็นแสงวาบปุ๊บเนี่ยจะปรับเข้ามาสู่สภาวะปกติได้ดี เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยป้องกันในตาเสื่อมได้ดีกว่าไม่มี Bioactivist ค่ะ
และนอกจากนั้นนะครับผมเรายังมีในส่วนของนวัตกรรมเม็ดฟู่นะครับศาสตร์การชะลอวัย ซึ่งตัวนี้นะครับผมต่อยอดจากรางวัลโนเบลมาเลย ต้องบอกเลยครับว่าตัวนี้นี่เป็นสุดยอดอาหารเสริมที่สำหรับคนที่ไม่อยากแก่ ขอเสียงคนที่ไม่อยากแก่หน่อยได้ไหมครับ
นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษ 3 ท่านนะครับเขาไปพบว่าการที่มนุษย์เราแก่เนี่ยมันเกิดจากการที่ตัวส่วนปลายของเทโลเมียร์ของ DNA เราเนี่ยครับมันมีการหดสั้นลง แล้วไม่เท่านั้นครับ ยังไปเจอว่ามีสารสำคัญก็คือเอนไซม์เทโลเมอเรส ที่สามารถต่อยอดความยาวของเทโลเมียร์ได้นะครับ แล้วก็พบว่าการที่จะกระตุ้นเอนไซม์เทโลเมอเรสได้นะครับ สามารถใช้สารที่ชื่อว่าแอสทากาลัส ที่จะมีสาร TA65 อยู่ในนั้นครับ เราก็เลยนำมาผลิตเป็นอาหารเสริมในการกระตุ้นนะครับ ได้ทั้งในแง่ของชะลอการหดสั้นของเทโลเมียร์ได้ทั้งในแง่ของการต่อยืดความยาวของเทโลเมียร์เลยได้ทั้งในแง่ของชะลอวัยและก็ย้อนวัยด้วย
ครับ
รวมทั้งนักวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งดรซินแคร์ครับ ได้ศึกษาก่อนหน้านั้นว่า resveratrol ครับหรือสารสกัดจากไวน์แดง หรือว่าองุ่นแดงเนี่ยครับมันมีสารที่สำคัญที่ช่วยกระตุ้นนะครับการซ่อมแซมระดับ DNA ให้กับเราเลยฉะนั้นองค์ประกอบ 2 ตัวนี้ครับทั้งตัวของ astragalus แล้วก็ resveratrol เนี่ยก็ถูกบรรจุอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์บูมดีหนักของเราครับ
และที่สำคัญนะครับผมในส่วนของนวัตกรรมตัวนี้นะครับผมเราเนาะได้จดลิขสิทธิ์ในส่วนของ Les t e l o X นะครับผมอันนี้เป็นลิขสิทธิ์หนึ่งเดียวของ The Icon Group เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับนะครับผมโอ้โห นวัตกรรมนะครับผมที่เราเนาะได้นำมาดูแลสุขภาพของทุกๆคนนะครับผม และทุกๆท่านนะครับ สามารถมีการเรียนรู้นะครับผมในระบบ Back Office ได้เลย สินค้าทุกตัวนะครับผมจะได้เรียนรู้กับทั้งคุณหมอทั้งเภสัชกรนะครับผมบุคลากรทางการแพทย์ของเรานะครับผมที่จะคอยดูแลทุกๆท่านนะครับผมและ Line Open Chat ที่มีคุณหมอนะครับมาคอยตอบคำถามให้ เหมือนมีคุณหมออยู่ข้างกายเลย แบบนี้ดีไหมครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใครอยากที่จะเข้าไปในกลุ่ม Line Open Chat ที่มีคุณหมอเป็นที่ปรึกษาอยู่ข้างๆเลย สามารถ add ไลน์นี้ได้เลย วันนี้นะครับผมทุกๆคนได้มีโอกาสได้อยู่ใกล้กับนะครับผมสินค้าที่ดีที่สุดแล้ว วันนี้นะครับผมอย่าลืมไปบอกเล่าในสิ่งที่ดีๆ แบบนี้ product ดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับผม